สวัสดีเจ้า พบกับจ้องแจ็คแชนแนล <laughs> วันนี้ปามากรีดยางตี้สวนยางของเฮานะเจ้า ตึ๊ดตึ๊ด ต้นกาแฟอาราบิก้า ปลูกมา 3 ปี๋ป๋าย ได้บ่เอี้ยเจ้า <laughs> บ่ได้จะได้เก็บ โอ้ มีหน่วยแล้ว ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อาราบิก้าเฮามีหน่วยแล้วครับ โอ้ ผลผลิต ผลผลิต 200 ต้น จากพนักงานประจ๋ำ ก๋ายมาเป๋นคนสวน อยู่สวนยางเจ้า ตุ๊ดตุ๊ด สวนยางของเฮาเอง ตุ๊ดตุ๊ด อาราบิก้าของเรามีลูกแล้ว โอ้ นี่มะเหี่ยว นี่มะเหี่ยวครับ บ่ใหญ่เลยครับ เก๊าหน้าเดียว เก๊าหน้าเดียว ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เก๊าหน้าเดียว กาแฟรสแรก ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด นิดหน่อย นิดหน่อย